สวัสดีครับชาวราศีพฤษภ ดาวพุธเดินผิดปกติณเดือนนี้ส่งผลอย่างไรให้กับชาวราศีพฤษภคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ดาวพุธนะครับเดินมาจากเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของลูกหลานบุตรและบริวารหรือสิ่งใหม่ๆหรืองานเป็นจ็อบที่ท่านกระทำอยู่ถ้าท่านอยู่ในโหมดเรื่องแบบนี้มีลูกมีหลานมีลูกน้องมีบริวารหรือมีงานเป็นจ็อบนะครับบอกได้เลยว่าช่วงนี้ทำอะไรมักจะมีอาการติดขัดเพราะฉะนั้นท่านรู้แบบนี้นะครับป้องกันวางแผนขั้นที่1 2 3 4ไว้ให้เรียบร้อยเลยถ้าท่านทำแบบนี้ตามดวงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะลดลงนะครับผมจะบอกให้ว่าการเงินมีปัญหาเรื่องอะไรถ้าท่านทำติดต่อเจรจาค้าขายนั่นแหละมันจะมีปัญหาการเงินนะครับแล้วก็มีปัญหากับลูกหลานบุตรบริวารเรื่องอะไรเรื่องของคำพูดของการเจรจาที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องพูดแบบนี้ท่านคงจะพอเข้าใจนะครับชาวราศีพฤษภขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ